โอ้โห ตื่นเช้ามา เห็นหมอก ทางนี้เขากำลังจะไปแล้ว คุณ เตรียมตัวแล้วน้องมาลา เตรียมตัวจะไปแล้ว ภาพบรรยากาศแบบดั้งเดิมเลย เหมือนนี้มันบ่ไปให้เลย บ่ไปให้เลยบ่มีไผไปให้จักคน บ่มีไผไปให้จักคนเลยอยู่นี่น่ะ โอ้ ไอ้เพื่อนเพื่อนน้องอาไมอยู่ทางใด โอ้โห ลองย่างไปบ่เฮา กับเพื่อนละ จิกับเพื่อนละ โอ้ นี่ เพื่อนเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้มาฮอดก็ค่ำหมดแล้วเนาะก็เลยพากันเฮ็ดกินกินข้าวแล้วแล้วพากันนอนเลย ตื่นเช้ามาค่อยมาชมภาพบรรยากาศ วิวโอเค ทุกอย่างโอเคเนาะ เดี๋ยวน้องฟาร์มจีไปพาทุกคนไปที่เฮือนน้องอาไมเบิ่งน้องอาไมจิไปให้หรือบ่หรือว่ายังบ่ทันไปนะพี่น้อง นี่นะ เฮือนน้องอาไมอยู่ทางฝากนั่น อันนี้ก็คือเฮือนน้องมาลาบ่อนที่เฮา กินข้าวเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
หมดเวลาแล้ว
นำคักขนาดไปลมเจ้าไปลมเจ้าของเฮือนก่อน
ไปไปไปเอ้ย 你要你那别人那书了，在在那。
คนเครื่องคนของก่อนเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของเอาไป
哎，
นี่
我就在这没啊，哇！我在把你做到个到错呢，就我来有个几点呢了，我连几种光
ภาพบรรยากาศ ไป
哎，可以咩？
มายัง เอาอันใดอีก จะสิเอาหยังอีกน้องมาละ ไปลุ้นนำกันเนาะว่าน้องอาไมจะมาบ่มื้อนี้นะ โอ้โห ธรรมศาสตร์บ่แม่นธรรมศาสตร์หมอก บรรยากาศ สุดยอด
ไป
สุดยอดจริงๆ
เอาเด้อมื้อนี้
ใส่เข้าให้น้องมาลาเด้อ
มาสั่งค่อยนะสั่งให้นะให้ไหมนะฮะ
ไปลุ้นเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งว่าน้องอาไมจะมาบ่งานนี้
เออน้อยไหมมามา
หิวน้ำกินไปนำเนาะย่างขึ้นมานี้ใครกลัวย่างไปเฮือนเนาะมาล่ะ
อืม
ย่างไปกินข้าวอยู่เฮือนนี่หมดแห้งเลยโอ้คักแท้คือฝนนี่ เออเย็นเย็นเย็น
ตอนนั้นเอา
ตอนนั้นบ่ฮู้เอาแล้ววู้ฮู้ว้าวเชิญไปเบิ่งได้ไปเบิ่งน้องอาไมติป๊าดโถให้น้องมาลานี่จักหน่อย <laughs> โอ้โห อยู่หันเนาะ
อ่าสั้นขนาดเลย
น้องมาลาลมลมไปแล้วหอบหนึ่ง อือหือ
สั้นๆ
มัน
เออ
มาลาเฮ็ดให้สั่นเกิน
อยู่ลุ่มพวกก็มีให้เลย ไปบ่เนาะ
ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง
ใส่ทางลงไปทางไหนวะ
บ่มีทาง ฟรีไซส์ <laughs> ฟรีสไตล์
มีสไตล์โอ้ขี้โง่แต่บ้านเอาแบกอ่า เป่าเข้าขึ้นมาแล้วค่อยเนาะ
เออ
เป็นตาเมื่อย ขนาดย่างตัวเป้าเนี่ยยังเสียตายแล้วเมื่อย
nó tua xua
เขาตาเราเคยอยู่เล่า
hả? Ừ, tao ta có chả bữa bé à, tao có chả bữa chị cả. Ừ, mà tôi ừ này tôi nói tôi nói chuyện tôi bé nó xử tôi. Ừ, tôi bảo nó như tôi hả, chị mà đi xã thì anh ấy là tôi là ở lô bút rồi đi rồi. Ô, giờ này gì cho bây giờ khán giả ấy của cho bao nhiêu mỏ
เขา
tôi.
ผู้สาวบ่ฮู้โต
คนนึงสวย
เออเราก็สิตัวห่อ
ยิ้มอีก
เปลี่ยนกันถ่ายบ่
เออแม่น
นี่น่ะคนเสื้อสีเขียวนี่น่ะไปนั่งแม่ถ่ายให้เจ้าน่ะ
ไปมาแม่ไปเอาไปกันไปซะอ้อลงก็
เอาไปลงเฟซน่ะ
ไป เอามือใจเอานะมาหาจมัว
ไปนั่งอยู่บอนมาลานั่งเมื่อกี้น่ะแอคท่าเท่ๆน่ะ
ไป
บ่ ใส่เอามาเบิ่งดูหูป
หืม
ไม่ใช่เราจะใช้เท้าเนาะที่ติดเท้าเนี่ย
เฮ็ดหยัง
ว่า
จิเฮ็ดหยังจิให้มาลาเบิ่ง
เบิ่งสภาพตอนฝนบ่ตก ทางบักดีๆตอนนั้นเรามาละ
คนเนาะ
อืม
ตอนนี้ผาขาว
คนคนใส่กะลีดอน
โอ้ผาขาวกับมีให้เนาะ
แล้วก็เอาใส่พัด
น่ะ อันนั้นน่ะให้คนมงเลย
เป็นทุ่งเนาะหยิบผ้าเป็นทุ่งมาของไผของเรา
โอ้
งามแล้วเอาไหมเอ้ย
เออเป็นให้
แม่
<laughs>
เป็นให้อยู่ไกลใช่ปะ เกิดเมียบ่เนี่ย
งามแล้ว คือบนนงเสื้อกันยาวได้สนะ
แม่แม่โอ้ย
อ๋อนี่เนาะ
ไปหาหน่อไม้ก่อน
บอกว่าแม่ตัวเนี้ยเด้
มาไหมปั๊บ
โอ
ตัวนั้น้
ขุดไวเกินมาลานี่ จับกล่องนำกับบ่ทัน น้องผู้นี้ซื้อยัง น้องไม้
น้องไม้เงินอยู่แถวไหน
อ๋อ อันนั้นละอาไม้
อยู่แถวโรงเรียน
ใจเย็นๆอย่าฝ่าแม่มาล่ะ
น้องมาลีเลย
อืม แถวเฮือนน้องมาลี
อืม
โอ้
ยังเฮียนอยู่ป่ะ
นี่
บ่ได้เข้าโรงเรียนละ
ตัวน้องมาลามาขุดนอช่วย
เฮียนห้องใด มสอง
ตัดเอาเลย
โอ้โห
โอ
น้องงามขนาด้เลยงามคือคนเลย
คิดว่าจิบ่ได้กินแกงนอแล้วสนองามคือคน
<laughs>
<laughs> งามคือคนแล้วก็เวลาเคลื่อนก่อนดิ
เออ น้องงามขนาดเลยพี่น้องเลยงามคือคนคุดเลย งามคือเจ้าของให้เนาะ
โอ้ขาดซ้ำ
งามคือเจ้าของให้เลย
คัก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 
อืม
<laughs>
ใส่มีอีกบ่หามึงดู
แนวนี้ แนวนี้ขุดมัดมือก็บ่เมื่อยติมาล่ะ
ใส่อยู่แถวไหนอีกมีอยู่บ่
น้องไหมเอ้ยก็คือว่าเคยเห็นเจ้าอยู่ เนาะ
ตีเดี๋ยว
เอออันมื้อนั้นหั่นเด้แม่นแล้วเอ้ยเอ้ยลืมเนาะมือเราไปเฮือนเอ้ยหั่นน่ะแม่นบ่พวกเจ้าพากันเต้นหั่นน่ะ
แม่น เดี๋ยว
เออว่าอยู่ห้อยยิ้มวันนี้แป๊กๆลืม
ยิ้มแปลกๆบะ ยิ้มแปลกๆชื่อคอยยิ้ม
น้องผู้นี้ก็จิไปเอานอเด้อนี่
บ่แม่นดอก
หั่นน่ะ
ไม่บงบ่อยู่แท้
แม่นนอแท้ๆได้นี่บ่อนนี้น่ะนี่เห็นบ่พี่น้อง
บ่ได้
ซุ่มหนึ่ง น้องเพิ่นกำลังไปเอาแล้ว
อะไรมาล่าเห็นแต่ปลายให้แม่นบ่ฮะ
เออไปแหลมๆหั่นเด้
มันป้าไหมไปเดียวอีกปะ
อ้าวพอแล้วให้น้องเพิ่นขุดเด้อ ทำไมเนาะ
เดี๋ยวก็
มาลาอันมีเจ้ามาซอยแล้วเด้มาลาก็นอนได้เนาะเอิ้นเจ้ามาเฮ็ดแล้วเด้
ตอบแรงก่อนเนาะ ประมาณสวยหนึ่งเลยแล้วบ่เนี่ย
เทื่อหน้าอัน มาเจ้าเอิ้นมาลาไปแล้วมาลาก็เฮ็ดแล้วเจ้าก็นอน
ตอนแรกแล้ว ปุ่มเลย โอ้
พอยังพอเปลี่ยนแทงกันเด้
แม่แน่
เพื่อนเจ้าอยู่แถวไหนน้องไหม
เทื่อนี้มาลานอนก่อน
ตูบเจ้าอยู่แถวไหนอยู่บ้านนะ
อันอยู่ อยู่นี่นะบ่อนเฮานอนเมื่อคืนนี่นะเฮือนเรานะอยู่แถวใด
เออ
เออเราบ่มีเงินญี่ปุ่นเราบ่มีเงิน
อ๋อเรามีแต่สนามอยู่นำให้ซื่อๆ
อ่ะขนม
สู้ๆผู้สาวส่งเอ อยู่ให้ละเฮ็ดเฮ็ดเวียกกลับบ้านไปแล้วค่อยเต้นเด้อ
โดย
นี่ ผู้ชายซักเนาะผู้ชายจะซักแล้วผู้หญิงจะย่อนน้ำลัง ย่อนเข้าลงน้ำลัง นี่เลยแกงผู้สาวเฮา น้องฟาร์มข้อบายเด้องานนี้ ลงไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนขึ้นน้องฟาร์มขึ้นบ่ได้ มันสั่นเกิน ถ้าว่าคือใส่เข้ากานี่น้องฟาร์มสามารถเฮ็ดซอยนำได้อยู่เนาะแต่ว่าอันนี้แม่น
ตั้งตั้งแต่ผมมีขาตั้งกล้อง
<laughs> อันนี้แม่น ลงไปบ่ได้ขึ้นได้ เออขึ้นบ่ได้ลงไปได้อยู่เนาะ นี่เลย โซเลกัน นี่แม่น้องมาลาพูนอยู่ครอบสุดๆเลย โอ้สามคนนี้ไหวเด้นี่ สักไปก่อน ปะคนนำลังแล้ว คนใส่คุ้มนำลังมาบ่ทัน นี่ยักซูมเขาซูมออกให้เบิ่งน้องอาไมเนาะเสื้อลายๆนี่ ซอยกันคนละไม้คนละมือ คุณ ย่างตัดหน้ากันแล้วน้องอาไมนี่
หัวหน้าไอ้นี่หัวหน้า
เออเนี่ยดอกเนี่ยเนี่ยเขาเยอะคนน่ะได้เต็มแล้ว ที่หมอเต่าของเจ้าเด้อ
เลียนแถวกันลงเลย ในขณะที่คนอื่นกำลังใส่ข้าวให้ แต่บ่าวเพิ่นกำลังทำสิ่งนี้ บ่าวเพิ่นจะคือแตกต่างแท้ <laughs> เลือกที่จะแตกต่างดิ นี่ โอ้ คนซักข้าวน้อยกว่าคนใส่เนาะ จัดไป อืม น้องอาไมมันเสื้อลายๆนี่ เสื้อดำๆนี่แม่นน้องขี้อายหั่นเนาะ แล้วก็คนถัดไปแม่นน้องไม้มาลา แล้วอีกคนนึงซื้อย่างน้องฟาร์มก็ลืมชื่อแล้วเนาะคนนั้น นี่เฮ็ดเจอ
มุงไม่กล้าเสร็จแล้ววะ
เสียงหัวน้องมาลานำบ่ทันเอาไหมอกหักเนอะ นั่งยังเศร้าอยู่หั่นแต่มานั่งอยู่ไหนพี่ นั่งตากฝนอยู่หั่นอกหักแล้ว เอาใส่แม่สิใส่เขาก็บ่ใส่อันนี้นะ
คนนี้
โอ้กินแท้ติ
ผมยาวแล้วเนี่ย
แท้
แม่จะใส่กะลิดอนแล้วน่ะ
อ้าวอ๋อก็กินได้
ไม้เริ่ม
โอ้กินเอาตุยบุรีเย่เลย
เขามากินแบบนี้แล้ว
แต่ละคนนี่เด้แอวอ่อน น้องเอาไหมเอาไหมเจ้ากินข้าวแบบนี้เนอะเจ้าจึงเต้นแอวอ่อนๆหั่นน่ะ มาลาบอกว่าอันกินแบบนี้เต้นแอวอ่อนว่าสั่นสั่นเอ้ยฟ้าเมื่อไปจิบนนอนกินหมดมือนึ
สกดีดอนซาเด
โอ้บ่ใส่นะ
กินแอลอ่อน
เอาอย่ากินแม่มาลาอันตรายดิ
อืมบ่เป็นหยังกินตลอด
โอ้จากหน่อยได้พามาลาไปโรงหมอแล้ว
กินทุกปีเลยค่อยน่ะเดี๋ยวคนอ่อนเลย mình đi mình cho mình đi ăn nụ
Ờ ăn nụ ăn nụ
ăn nụ rồi ba ma alia alia tu nu
ăn nụ nhó cái bé chị cái tí
nè nè nó
ăn nụ sao sao.